หางขานี่นะครับมาให้ เห็นชัดๆจ๊ะๆกันนะ ยิงเลย ยิงอ๋อโดนเลยโดนครับโดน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  ไปแล้วไปแล้วนู่นขอปลาไผ่อีกแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้เกือบตก มาให้ไปมาให้ไป เขากอไผ่ครับ เขากอไผ่เลยหยุ่งเลยเอ้ย ไล่ไงครับ โอ้มันลงไปแล้วครับยิ่งตามหลังไปนึกว่าจะบ่ถึก ใจเย็นลูกใจเย็นออกมา ใจเย็นใจเย็นออกมา นึกความสิบ่ถึกครับ ลงไปแนวใดเนาะบัดนี้พี่น้องเอ้ย ที่เขาไปได้บัดนี้ ที่ลงไปได้บัดนี้ มันหกแท้ ออกมาออกมา โอ้มีห้อย หน้าเพิ่นมายิงเพิ่นลงมาเอาอยู่ครับ โอ้ มันขึ้นมาจิบบ่เห็นครับมันย้อนแสง มันจิบตอนมันขึ้นมาบ่เห็น เรียกว่าเห็นตอนมันลง เลยยิง โอ้ ตายแล้ว โอ้ตายตายตาย ตกไอ้นั่นแล้ว ตกถนน ดีนะที่มันโดนครับ ดีที่มันโดนให้ ตัว ยิ่งตอนที่มันลงครับ นะหามา ยืนดีๆกันครับ โอ้ย เขาไปยังล่ะ โอ้นั่นนะครับเห็นขาวๆอยู่นั่น มาดูมา หลุดมาหลุดมา ยังให้ลงไปเอายากเถอะ โอ้ยังมุดเข้าไปบ่เนี่ยออกมา ออกมาสินะแม่ ยังให้เดี๋ยวเขาไปเอายากแล้วไหม มาแล้วครับมาแล้ว โอ้มาเป็นถอนเลย โอ้เขากลาง เป้าครับ เขากลางเป้าเขากลางเป้า โอ้ ขึ้นมาแล้วครับ ดีอยู่บนลงไปเอาในน้ำ โอ้ครับมาจากฟูถนนอยู่สูงๆตกถนนโอ้ไหวเลย นี่ครับเดี๋ยวขึ้นไปเบื้องข้างบนครับผม ไปเคลียร์ข้างบนครับ นะครับตัวปลาโอ้ลายไงโอ้เขากลางเป้าอยู่ หางขานี่นะครับมา เห็นแต่ตอนลงครับ ขึ้นมาจิบน้ำเห็นแต่ตอนลง นี่ครับอีกตัวหนึ่ง นี่มันได้2 แต้มครับผม นะครับ นี่ก็ดีก็จะได้ทำนี่แหละครับนี่พ่อทำนี่แหละพ่อกินแล้ว เดี๋ยวก็ฝากติดตามครับน้ากี้ปลาน้อยครับผม ฝากเป็นกำลังใจให้ครับ แล้วคลิปนี้ขอจบเท่านี้ครับสวัสดีครับ